สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือนเมษายนตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศี มิถุนแต่ก่อนอื่นได้ฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง อภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ID มากันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ 0650956988 อีกครั้งนะครับ 0650956988 ค่าครูก็ทำศรัทธาแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่24ยาขา เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยละกันสำหรับชาวราศีมิถุน ผืนดวงเป็นไง สำหรับชาวราศีมิถุน ตามตำราเขาว่านะ ฟ้าส่งมารวยที่ละขา จะมีความสุขมีฐานะมีความมั่นคงทางด้านของการเงิน แล้วลักษณะของเขาชาวราศีมิถุนตาสวยที่ละขา เห็นตาเนี่ยโอ้โห ใครๆก็หลงเห็นแค่ตานะเดินปิดหน้าปิดเดินปิดปากปิดจมูกเลยเห็นแค่ตาหลงรักแล้วอยากจะเสียตัวให้กับชาวมิถุนเป็นงี้นะแล้วเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่ง เป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งมีความจำดีเป็นเลิศเป็นเลิศนะที่ละขาแล้วก็เก่งทางด้านของการใช้ภาษาเป็นอย่างมาก นะเก่ง 2-3 ภาษาเป็นงี้แต่ก็มีข้อเสียอยู่นะสำหรับชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่นมากเกินไปนะขี้สงสารบ่อน้ำตาตื้น เจ็บไม่จำ พูดไงเดี๋ยวนี้สำหรับชาวมิถุน สำหรับเรื่องของความรักคนที่อยากจะได้ก็ไม่ได้ได้แต่คนที่ไม่อยากได้อยากจะปี้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยไปเสียตัวให้อีกตัวไอ้ตัวผู้อีกตัวนึง ชีวิตแม่งบัดซบเหลือเกินที่รักขาอ้าวสิ่งที่ไม่ดีก็มีนะ เป็นเขาเรียกว่าไม่ถึงจะเป็นไม่ใช่ข้อไม่ดีแต่เป็นเรื่องของจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเป็นคนขี้น้อยใจขี้น้อยใจนะเป็นนี้เรื่องการเงินการทองบอกไปแล้วว่าฟ้าสั่งมารวยที่รักขาการทำธุรกิจ เรื่องของการทำธุรกิจ ชาวมิถุนต้องทำธุรกิจแบบไหน ควรจะทำธุรกิจหลายๆอย่าง ทำธุรกิจหลายๆอย่างจะประสบความสำเร็จทำให้การเงินการทองมีฐานะมั่นคงร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอางี้เลยดีกว่านะสำหรับชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะดีนะพื้นดวงไปเอาแค่นี้ละกันสั้นๆเดี๋ยวยาวเหยียด ก่อนหน้านี้เป็นไงสำหรับชาวราศีมิถุน ก่อนหน้านี้หมุนเงินไม่ทันนะ ปล่อยเงินกู้ก็เก็บสตางค์ไม่ได้นะเพื่อนยืมตังค์เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างหมุนไม่ทันไอ้เหี้ยเป็นยังไงชีวิตโอ้โหมันทุลักทุเลเต็มทีนะรายจ่ายเข้ามาแยะทุกช่องทางนะจ่ายกันไม่หวาดไม่ไหว ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดมีผัวแทนที่จะช่วยผัวแม่ก็เอาเปรียบเป็นอย่างนี้นะไม่ทำมาหาแดก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใกล้ตัวเอาแต่เรื่องเดือดร้อนเอามาให้นะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีเรื่องที่แม่งไม่ดี ชีวิตครอบครัว เหนื่อยไหมเหนื่อยอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้เป็นไง ติดเรื่องของลูกกลัวลูกจะลำบากกลัวลูกจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่สมบูรณ์แต่จำไว้อย่างนะบนโลกใบนี้ไม่มีความสมบูรณ์ ไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีอะไรสมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์จริงแม่งจะไม่มีอะไรที่มีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาบนโลกใบนี้ทุกอย่างมันดีได้อีกนะครับที่รักขา ก่อนหน้านี้เป็นไงว่าไปแล้วนะโดนเพื่อนหักหลงหักหลังก็คงไม่มีอะไรแล้วพูดมากไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวแม่งเครียดที่รักขาอ้าวหลังจากนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการพยากรณ์เลยละกันตั้งแต่วันที่16ถึง30ว่าจะเป็นยังไงอ้าวมีไพ่อะไรขึ้นมาบ้างไพ่เดินทางนะมีไพ่กงล้อแห่งโชคขึ้นมา ไพ่กงล้อแห่งโชคอาจจะตีเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็ได้ทรัพย์สินที่ดินอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็อาจจะตีเป็นเรื่องของการเดินทางนะมีเกณฑ์เดินทางไกลแต่ช่วงนี้ถ้าโควิดหายหรือว่าเบาบางอาจจะเดินทางได้นะครับที่รักขานะ รู้สึกว่าอยากจะหาความรู้มากขึ้นกระตือรือร้นในการหาความรู้เพื่อจะต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ เรื่องของธุรกิจตัวเองนะมีไพ่ฤาษีขึ้นมาหรือจะตีได้ว่า ถ้าอยากจะไปเรียนศึกษาต่อทางไกลก็ได้นะ ไปเรียนต่างประเทศเพิ่มเติมนี่ก็จะสำเร็จหรือบางใครอยากจะปรับขั้นปรับเงินเดือนรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย เป็นข้าราชการมันก็ดีนะแต่ต้องหาความรู้ให้แยะจะไปต่อโทต่อเอกต่ออะไรก็แล้วแต่เป็นจนเป็นด็อกเตอร์นี่ก็ได้นะจะสำเร็จจะประสบความสำเร็จ ใครที่ทำร่วมหุ้นลงทุนกับใคร ร่วมหุ้นลงทุนนะช่วงนี้จะได้หุ้นส่วนที่ดีนะก่อนหน้านี้อาจจะ เจอคนก็รู้สึกว่าทำอยู่กับเพื่อนก็จริงไอ้เหี้ยแต่โดนเพื่อนหักหลังนะจะคบค้าสมาคมกับคนดี จะเจอคนแบบนี้นะสำหรับชาวมิถุนค่อนข้างที่จะดีรายได้ช่วงนี้จะมากขึ้นจะหาเงินเก่งขึ้น ได้รับผลดีจากบริวารที่เคยเกเรใช่ไหมขี้เกียจไม่ทำมาหาแดกเลยไม่ทำอะไรเลยอยู่ๆแม่งก็รู้สึกฟิตขึ้นมา รู้สึกว่า อยู่ๆก็บริวารก็ขยันขึ้นมาทั้งนั้นเป็นอย่างนี้นะลูกจ้างหาเงินเข้าองค์กรได้เขาเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำอ่ะนะ แล้วก็เป็นเรื่องของโชคลาภจะได้โชคได้ลาภจากอะไรจากบริวารนี่ก็แหละนะเป็นไงเด็กถือถ้วยมาใช่ไหมเด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญเนี่ยอาจารย์ต้องตีว่าเป็นไงจะได้ เขาเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจากบริวารจะเขาเรียกพวกนี้จะไม่ได้เป็นต้นทุนเราแล้วนะเขาเรียกว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติให้เราสร้างมูลค่าให้กับเรายังไงก็เลี้ยงดูเขาดีๆหน่อยละกันนะใครมีลูกใครมีบริวารพวกเนี้ยเลี้ยงดูเขาให้อิ่มหนำสำราญนะเดี๋ยวเขาจะหาเงินหาทองให้พวกเรา การเงินแย่ก็จริง นะแต่ก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยมีเวลาพักผ่อนมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจมีเวลาไปเที่ยวด้วยนะ ใครอยากทำธุรกิจของเก่าค้าของเก่านี่ก็ดีนะทำธุรกิจข้ามชาตินี่ก็ดีชาตินี้นะครับที่ราคาไม่ใช่ชาติหน้านะทำเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้การเกษตรนี่ก็ไปได้อยู่ หรือว่าใครเริ่มจะเปิดเขาเรียกว่าจะเปิด เขาเรียกว่าอะไรจะนำเสนอสินค้าใหม่ๆใช่ไหมช่วงนี้จังหวะนี้ถ้าทำดีๆนะใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยโลก social network อะไรที่มันสามารถโยงใยเครือข่ายได้ทั่วโลกเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วโฆษณาเข้า จะเป็นไงจะมีชื่อมีเสียงอยู่สินค้าเราแม่งก็โดดเด่นขึ้นมานะทำโฆษณาหน่อยเอาให้สวยที่ราคาเป็นงี้นะ จะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากธุรกิจกลางคืน ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะ อาจารย์บอกได้เลยนะเพราะถ้าเกิดไพ่ Devil ขึ้นมาพร้อมไพ่ปีศาจขึ้นมาตีคู่กับเรื่องอะไรตีคู่กับ5เหรียญ6เหรียญแล้วมีเสือกมีไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ย แม่งค่อนข้างจะเงียบสงัดนะที่ราคานะโควิดล่อไปแล้วไปเจอช่วงนี้บอกได้เลยว่าธุรกิจกลางคืนไม่ค่อยดีผับบาร์ร้านอาหารกลางคืนไม่ค่อยดีนะยังไงให้ลองปรับตัวเข้า แล้วใครที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศถามว่ามีเกณฑ์เดินทางไหมมีเกณฑ์เดินทางนะแต่อาจารย์ก็ต้องตีว่าอาจจะไม่ได้เพราะอะไรมีบางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างที่ไปไม่ได้นะแต่เรื่องของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการเกษตรอาจารย์ว่าไปอย่างวันนี้ว่าไปแล้วนะใครทำธุรกิจการเกษตรหรือว่าใครจะเป็นนักลงทุนนี่ก็ได้ดีไหมดีนะดีเลยที่ขา เรื่องของความรักความใคร่ช่วงนี้สำหรับชาวราศีนี้ความรักความใคร่ใครที่มีคู่แล้วระวังเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงการทะเลาะวิวาทนะระวังดีๆช่วงนี้จะรู้สึกว่าโอ้โหมันวูบวาบอะไอ้เหี้ยมันโดนของนะของอะไรก็ไม่รู้โดนของผัวตัวเองนะเป็นอย่างนี้อยู่ๆเป็นไงโอ้โหอยู่ๆก็รู้สึกว่าเหม็นขี้หน้าผัวขึ้นมาทางนั้นเป็นอย่างนี้นะ ถ้าทะเลาะกันนะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์พลัดพรากจากกันเขาเรียกว่าต้องเลิกล้างกันเลยแบบกระทันหันอยู่ๆใช่ไหมอยู่ๆคุยกันดีๆดีๆตื่นขึ้นมาปุ๊บอาจจะมีอะไรที่แบบไม่คาดฝันขึ้นมา คิดว่าเฮ้ยมันคงอยู่เพราะทุกทีปกติทะเลาะกี่ครั้งด่ามันกี่ครั้งมันก็ไม่ไปแต่คราวนี้แม่งเสือกไปไอ้เหี้ยมันเป็นยังไงโอ้โหชีวิตมันชุลมุนวุ่นวายนะเป็นอย่างนี้ แต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าการใช้ชีวิตคู่ถามว่าโอเคไหมโอเค มันมี เคล็ดลับบางอย่างที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้ คนที่ อ๋อเดี๋ยวก่อนมันมีเรื่องนี้อีกมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะหลายๆท่านอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ต่างประเทศหรือไม่ก็อยู่เมืองไทยใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้วนะจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อีกโอ้อยู่ๆไปงี้ก็เรียกว่าได้โชคทองสองชั้นนะมีผัวแล้วก็มีคนอุปถัมภ์อีกนะไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ไม่ได้หมายความว่ามีผัวแล้วให้ไปปี้ชาวบ้านให้ไปปี้เขานะแล้วก็ไปเอาเงินกับคนนั้นไม่ใช่นะอยู่ๆเขาก็อยู่ๆก็รู้สึกพิศวาสมีเสน่ห์ขึ้นมางั้นนะช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ดวงใครดวงมันนะบางคนหาแทบตายอยากได้ตัวผู้มาเลี้ยงหาไม่ได้เป็นไงอาจารย์ก็เลยมีข่าวดี เปิดเพจหาผัวที่ละขา อันนี้เรื่องจริงนะอาจารย์ไม่ได้พูดให้ขำนะเปิดเพจหาผัวจริงเพราะอะไรโอ้โห คนไทยเนี่ยตัวผู้ถามว่าขาดตลาดไหมแม่งไม่ขาดหรอกส่วนใหญ่ เจอคนไทยแล้วเป็นไงคนไทยไม่ได้บอกว่าคนไทยไม่ดีนะตัวผู้ดีๆก็มีนะแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์รู้สึกว่า คนรสนิยมคนไทยอาจจะเบื่อก็ได้เบื่อกินปลาร้าเบื่อกินกะปิใช่ไหมอยากกินอะไรอยากกินชีสอยากกินอะไรอยากกินวาซาบินะก็ถือว่าเป็นรสนิยมแต่ก็จำไว้อย่างว่าให้ดูให้ทะลุเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อแท้ด้วยนะไม่ใช่เห็นฝรั่งล่อหมดนะไปโดนฝรั่งหลอกมีก็แย่นะอาจารย์จะบอกไว้อย่างหนึ่งยังไงก็ดูให้ดีๆแล้วกันคิดไม่ออกโทรหาอาจารย์เทพอ้าวเท่านี้แล้วกันแล้วคนโสด <coughs> ช่วงนี้เขาเรียกว่า คนที่มีคู่ก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คนที่ไม่มีคู่คนโสดก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เหมือนกันเป็นชายหนุ่มรูปงามนะถามว่ารูปงามชายหนุ่มขนาดไหนก็ประมาณสัก40 50 40 50 50 กว่าไม่ถึง60นะเขาเรียกว่าจะเจอคู่แบบนี้แต่ถามว่าต้องชะลอก่อนไหมในการตัดสินใจให้ชะลอไปก่อนนะเพราะมันมีไพ่ปีศาจอยู่เขาเรียกว่าไพ่อะไร ไพ่เสียตัวไพ่เสียเขาเรียกว่าเพศสละเพศพรหมจรรย์ ยังไงก็ดูให้ดีๆแล้วกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะไม่มีอะไรแล้ว เห็นบัตรเหตุอะไรว่าไปยังไม่อาจารย์เห็นไม่ชัดนะไม่มีอะไรแล้วกันอ้าวหลังจากนี้นะอาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร ใครที่ อยากจะขายบ้านขายที่ดินขาย ตึกรามบ้านช่องใช่ไหมก็เอาไปลงที่เพจของอาจารย์ชื่อเพจบ้านที่ดินมหาเศรษฐี บ้านที่ดินมหาเศรษฐีหรือว่าใครเป็นเจ้าของใครทำธุรกิจค้าของขายอะไรวะ ค้าวัสดุนะขายเหล็กหินปูนทรายเนี่ยก็เอามาลงได้เอามาอะไรที่เกี่ยวกับบ้านช่องเนี่ยเอามาลงได้เลยนะคนที่อยากได้ที่แถวเนี่ยแถวไหนก็เอามาลงนะคนที่ขายที่คนขายคนซื้อเจอกันได้สบายๆเลยนะเอาไปลงฟรีๆใครแต่งบ้านใครเรโนเวทบ้านใหม่ใครจัดสวนใครเป็นนักเป็นออกแบบสถาปนิกได้หมดนะเอามาลงกันเข้าเดี๋ยวจะก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเอามาลงอย่างเดียวแล้วไม่แชร์ใครจะรู้จักต้องช่วยกันแชร์ด้วยทีละขาอ้าวหลังจากนี้มีอะไรไม่มีแล้ว ลงรูปลงรายละเอียดนะรูปเบอร์โทรติดต่อราคาพิกัดสิ่งบริเวณรอบข้างแอเรียแถวนั้นเป็นไงนะมีโรงพยาบาลมีโรงลิเกมีอะไรหรือเปล่าก็ว่ากันในขนาดนั้นเลยอ้าวหลังจากนี้คงไม่มีอะไรแล้วอาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไร อาจารย์ขอแชร์เรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาวหน่อยทำไมอาจารย์ถึงทำกระเป๋าสตางค์ทรงยาวคนอื่นเขาทำขี้ผึ้งทาปากใช่ไหมทำยันนู่นยันนี่ไอ้เหี้ยอาจารย์เทพอยู่ๆมึงกระโดดล่อมากระเป๋าใบละ10,000 กว่าบาท มึงเอาอะไรคิดอาจารย์เทพนะ อาจารย์ขอเล่าสตอรี่ให้ฟังหน่อยหนึ่ง สมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่แถว สีลมทันนี้ อยู่แยกอังรีดูนังแม่งไม่ได้อยู่กลางสี่แยกนะร้านที่อาจารย์ทำงานอยู่มันเป็นร้านของฝรั่งเป็นร้านของชาวอเมริกันชื่อว่าร้านรถเฮาส์นะมีตึกสี่เป็นตึก3 1 2 3 4 4ชั้นกี่ชั้นวะเนี่ยเฮียอยู่ไปอยู่มางง1ชั้น2ชั้น3เป็นตึก3ชั้นก็เล่นอยู่ที่ประมาณสัก10ปีชีวิตแม่งไม่ดีขึ้นเลยอาจารย์แล้วก็คิดอยู่ทุกวันจะทำไงดีวะไอ้เฮียถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปแมนครอบครัวกูเดี้ยงแน่เลย มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่อาจารย์ไป กำลังเดินทางไปทำงานนั่งรถตู้ใช่ไหมสมัยก่อนนั่งรถตู้ไปทำงาน ก็นั่งไปแล้วก็ไปลงที่แถวแถวรัชดาเนี่ยก็แถวอสมทใช่ไหมมันก็มีMRT ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินในขณะที่อาจารย์กำลังจะเดินลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินมันต้องผ่านเซ็นทรัลใช่ไหมอาจารย์ก็แวะเซ็นทรัลพระราม 9แวะเซ็นทรัลทำไงอาจารย์ก็เดินไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยแต่อาจารย์ก็เรียกว่าอาจารย์ก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่ะไม่ได้อ่านเยอะแยะมากมายนะแต่ก็อ่านหนังสือที่เราชอบอาจารย์ก็ไปเข้าไปที่ร้านหนังสือ B2S เนี่ยอาจารย์โชว์หนังสือนี่ไม่ได้ขายหนังสือนะหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตอาจารย์เลยบอกได้เลยว่าเปลี่ยนชีวิตอาจารย์ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอาจารย์ก็คิดว่าโอ้โหเฮียอาจารย์ก็ไป การลงทุนที่ทำให้อาจารย์มีเงินหลักแสนต่อเดือนหรือว่าเยอะกว่านั้นนะ มันเกิดจากการลงทุนเพียง150 บาท150 บาทจริงนะ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับกระเป๋าที่อาจารย์ซื้อนะอาจารย์ก็ซื้อมันมาอ่าน อาจารย์ก็ใช้สายตากวาดแล้วก็โลมเลียแล้วสุดท้ายไปเจอกระเป๋าไปเจอหนังสือเล่มนี้อาจารย์ก็ซื้อ150 บาทแล้วก็มาอ่านประมาณ3รอบอ่านจนตกผลึกเลยนะเข้าใจว่าแล้วทำไงดีวะไอ้เหี้ยในหนังสือมันบอกให้ซื้อกระเป๋าใบละเป็นหมื่นไอ้สัตว์แล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนเอาสตังค์ที่ไหนไปซื้อ นะเงินเดือนก็ 20,000 กว่าบาทค่าหักค่ารถค่านู่นค่านี่แม่งก็เหลือประมาณ 20,000 นิดๆทำไงดีกฎมันมีกฎคูณ200เท่าต้องใช้กระเป๋าหลักหมื่นขึ้นทำไงดีไอ้เหี้ยถ้าทำเหมือนเดิม แม่งก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น เงินเดือนของอาจารย์ออกมาช่วงก็คือช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมอาจารย์กัดฟันเลยนะ กัดฟันซื้อหนังสือแล้วใช่ไหม150 บาทอาจารย์ซื้อกระเป๋าสตางค์ 16,000 บาทประมาณเนี้ยจำไม่ได้สนิทเท่าไหร่นะ 16,000 หรือว่า 17,000 ประมาณเนี้ยอาจารย์กัดฟันซื้อเลยซื้อแม่งที่นั่นที่เซ็นทรัล ได้กระเป๋าหนังมาใบหนึ่งถามว่าเชื่อไหมแรกๆเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ ก็ใช้ไปถึงจะไม่ได้ผลตามหนังสือบอก ก็ถือว่าได้กระเป๋าดีๆมาใช้ใบหนึ่งกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ผลลัพธ์แม่งดีกว่านั้นผลลัพธ์มันดีกว่านั้นแต่กระเป๋าใบนั้นไม่อยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์ได้กระเป๋าสุพิทยาที่ดีกว่าอาจารย์ก็ต้องใช้กระเป๋ายี่ห้อสุพิทยาโอ้โหแม่งเลิศมาก อาจารย์ก็ใช้กระเป๋าใบนั้นประมาณสัก3 เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอาจารย์ยังเล่นดนตรีอยู่เพื่อนอาจารย์เป็นคนทำ YouTube เดือนแรกไม่เห็นอะไรไม่ได้สตังค์ไม่เป็นไรทำไปอยู่ๆมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาเราจนทำให้เรามีเงินมีทองมากขึ้นอาจารย์เชื่อแบบนี้นะมันก็ชวนอาจารย์ทำ YouTube อาจารย์ก็ทำไปเดือนแรกไม่มีสตังค์ เดือนแรกไม่มีเดือนที่2เริ่มเข้ามาแล้ว10,000 กว่าบาทอุ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องของอะไรวะเนี่ยอาจารย์ต้องเชื่อแล้วเพราะว่าตอนนั้นเชื่อเรื่องของกระเป๋าแล้วเขาต้องดึงดูดเงินทองให้เราได้อาจารย์ก็เชื่อใช่ไหมอาจารย์ก็ทำ YouTube เดือนแรกไม่ได้เดือนที่2ได้หมื่นเดือนที่2 26,000โอ้โหไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเดือนที่3 36,000มันเข้ามาอย่างนั้นเลยนะอาจารย์ก็เลยเชื่อสนิทใจก็อาจารย์ก็เลยผลิต อาจารย์เชื่อว่ามันต้องเป็นเรื่องของกระเป๋าแน่นอนอาจารย์ก็เลยผลิตกระเป๋าสตางค์ทรงยาวมานะอยากให้เพื่อนๆเขาเรียกว่าจะมีรายได้ที่แยะขึ้นมากขึ้นนะแล้วกระเป๋าสตางค์ทรงยาวยี่ห้อสุพิชยาหนังแท้ตามกฎที่อาจารย์อ่านมาเลยนะกฎมันคือคูณ200 เท่าถ้าอยากหาเงินได้ปีละหลักล้านใช้กระเป๋าหลักหมื่นขึ้น นะอดไม่มีใครอดตายหรอกใครซื้อกระเป๋าสตางค์หมื่นกว่าบาทขึ้นเชื่อไม่มีใครอดตายแต่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้ของดีๆ เอามอบของขวัญให้กับตัวเองไม่กล้าส่วนใหญ่ไม่กล้าเพราะกระเป๋ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมยากเงินเดือนเกินครึ่งที่อาจารย์ต้องลงทุนไปกับกระเป๋าแล้วสุดท้ายโอ้โหแม่งกลับมามหาศาลบอกได้เลยแล้วยี่ห้อสุพิชยากระเป๋าหนังอย่างนี้ หนังอย่างหอม ราคา 13,900 บาทช่วงโปรโมชั่นหมดในช่วงมีนานี้นะ จาก 19,000 บาทช่วงนี้ลดกระหน่ำเลยอาจารย์บอกว่าลดกระหน่ำเลยนะตามนี้ใครอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเท่านี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศีมิถุนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีครับ